ครับพี่
มึงว่าในถุงน่ะอะไร
ครับ
อ๋อ น่าจะเป็นเนื้อหมูป่า
หมูป่าพ่อมึงเนี่ยดุกดิกอย่างนั้น
ขอบคุณครับพี่ อะไร
จะเอางูมาทำกับข้าวนี่มันเกินไปไหมพ่อ
เอ้า ก็แฟนแกบอกว่าอยากกินอาหารป่าไม่ใช่เหรอ ว่าไงหมีอะไรนะ เฮียชัยอยากจะให้เราลดราคาลงอีกเหรอ ของเราก็ถูกกว่าที่อื่นแล้ว มันจะกดราคากันไปถึงไหนวะ
โอ้อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้ นี่ให้ราคาพิเศษแล้ว
อีหนู บอกพ่อมึงอะสนใจทางนี้ก่อน
พ่อ
ไม่สน ต่อให้เป็นลูกค้าประจำ เราก็ต้องขายราคานี้
เป็นเจาะจงในสัตว์
ไอ้หมี มีสายซ้อน แป๊บนะ ฮัลโหล ใครอะ
กูเนี่ย
ใครวะ
มึงหันมาทางนี้ดิ มึงบ้าหรือเปล่าสนใจงูมึงด้วยจะแดกพวกกูอยู่แล้ว
เป็นอะไร
โอ้โหเป็นอะไรมึงถือเหี้ยอะไรอยู่ล่ะ
เอ่อมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะครับคุณพ่อ
งูมันเฉามือคนแล้ว มันไม่ฉกหรอก อืม ใจ
ค่ะ
เอากระทะตั้งเตา ส่วนนายมาโขลกพริกแกง เดี๋ยวฉันจะไปหยิบวิสกี้ เวลาผัดมันจะได้หอมๆ
ผมว่า คุณพ่อเนี่ย โขลกดีกว่าไหมครับเดี๋ยวผมไปเอาวิสกี้ให้ ผมโขลกก็ได้ครับ
ไป ไปสิ
ไปอยู่
อะไร
งูหาย
งูหาย
ทุย โคตรกระจอกเลย เป็นถึงเจ้าของเหมือง นึกว่าจะเลี้ยงอาหารหรู ไอสัตว์ เลี้ยงผัดเผ็ดงูเห่า
กระจอกนะพี่
ไม่ต้องพูด
หายไปไหนอะ
จะไปรู้ได้ไงเรา
ไปขานายเปล่า ลอยไปไหนแล้วอะ
หรือว่ามันจะออกไปข้างนอกแล้ววะ
แต่งตัวเหมือนทุกอย่างนะมึงนี่ สายการบินอะไร
นกแสกแอร์ไลน์จ้ะ
มีเหรอวะ
แค่เครื่องส่ายก็ตายทั้งลำ
น่านั่ง
ไปไหน ไปด้วย
ทุกคนงูหลุด ไม่รู้หลุดไปทางนั้นหรือเปล่า
ฮะ ไอ้บ้าไอ้ไอ้จัด แล้วปล่อยให้หลุดไปได้ไงวะ
เออไม่รู้แต่ว่าดูอีกทีก็หายไปแล้วจาน
นั่นไงนั่นนั่นไหนไหน เฮ้ยไม่มีพี่
ไม่ใช่นะไม่ใช่พี่
มึงหามึงเอาโต๊ะออก
ผมก็หาอยู่นี่ไง
ไอ้เวร
พี่ก็ลงมาช่วยกันหาดิ
หาอยู่เนี่ย
คนนี้แหละ
ครับพี่เลิง กำลังยังผัดเผ็ดครับพี่
หาเลยไอ้
วะ
พวกมึงรีบหามันให้เจอนะ ก่อนที่กูต้องฆ่ามัน
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอย่ามายุ่งกูปล่อยกู
เฮ้ยพี่ช่วยกันหา
ไม่ใช่หน้าที่กู
เอ้า
วันนี้วันพระใหญ่กูไม่อยากฆ่าสัตว์
มันก็ไม่ใช่หน้าที่กูเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วยกันหาเร็ว
ๆไม่มี
หาอยู่
ๆนรสิงห์
ครับพ่อ
ดูมุมนี่มีไหม
ไม่มีครับพ่อ
และทางนู้นล่ะ
ไหนไหน
ไม่มีอ่ะ
ดูให้ดี
ไม่มีครับ